Yeah. Ay,
เอ้ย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 
ay, ay, ay. I'm in the UK, no blicky, but the knife on me and shit get sticky.
โอ้ย ลิขสิทธิ์เย็ดแม่โอเคครับ พี่บาวสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่องเบรินนะครับ ผมเนี่ย ได้ทำการซื้อสคริปต์มาเว้ย ก็ซื้อมาในราคาถูกๆนี่แหละ ก็ คือเซิร์ฟเนี่ยเป็นเซิร์ฟชื่อเซิร์ฟว่า Newbie นะครับ Newbie นะครับ เซิร์ฟเนี่ยผมเคยเล่นนะ เคยเข้าไปเล่นก็คือเป็นเซิร์ฟของเพื่อนผมนะครับ ก็รู้จักกันนิดนึง มันชื่อเตอร์นะครับ ก็อีกคนนึงเหมือนว่า มันปิดไปแล้วอ่ะ แล้วมันก็หนีไปไหนไม่รู้อ่ะ แล้วผมอ่ะชอบระบบมันนิดหน่อยครับ ก็เลยอยากจะซื้อมาลองปรับเปลี่ยนดู คืออย่างหนึงเนี่ยผมเป็นผู้เล่นจนแบบเบื่อแล้วก็อยากมีเซิร์ฟที่แบบ มันอยู่ในหัวเราบ้างใช่ปะเพราะสมัยนี้ถ้าเป็นความคิดผมเนี่ยเย็ดแม่ แม่งมีแต่ FiveM เลยเหี้ยกอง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 ไอสัตว์นะ คือผมอยากถ้าความคิดผมอ่ะผมอยากทำเป็น semi roleplay ใช่ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็มีพวก ได้คนทำคลิปหลักมาแล้วก็คือ2คนนะครับ ก็มีเพื่อนเก่าด้วยแล้วก็ไอ คนที่ไปเจอมานะครับไปเจอมาตามกองขยะนะครับผม แต่สำคัญเลยนะเว้ย ถ้ากู เอาสคริปต์เหี้ยเนี่ยมาเปิดใหม่ทำใหม่จริงๆอ่ะ มันก็รู้ใช่ไหมว่ากูอ่ะเป็นคนที่ติดแบบเล่นเองด้วยถูกไหม ใช่ ผมก็อยากเล่นเองด้วย ไม่ใช่ว่าผมอยากเป็นแต่แอดมินเนี่ยผมก็อยากเล่นเองด้วยไงนั่นแหละประเด็นอ่ะ กูไม่อยากให้มันมีดราม่าใช่ปะ เนี่ยก็เลยจะมาทำ YouTube ถามพี่บ่าวทั้งหลายนะ อยากจะทำเป็นแนว semi roleplay อ่ะถ้าจะพูดกันตามตรงก็จะพูดประมาณว่า แนวประมาณแบบพวก Long Life War Off อะไรอย่างเงี้ย แบบว่า ไม่ใช่แบบว่าแนวแบบ พูดยังไงกูจะพูดยังไงกับพวกมึงดีวะไอ้เหี้ยเอาเป็นว่าแนวประมาณนั้นอ่ะ ไม่ใช่ว่าไปเซิร์ฟไม่ใช่ว่าอย่างนั้นหมดเลยนะ คือแบบว่าแนวทางเนี่ยคือจะประมาณเซิร์ฟแบบนั้นเข้าใจปะ เออแต่ต้องปรับเปลี่ยนเยอะอยู่อะกูดูจากทรงแล้วกูไปนั่งลอง ดูงานแม่งงงแดกอยู่เหมือนกัน ก็เดี๋ยวยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ เผื่อกูอาจจะทำจริงๆนะเพราะเสียตังค์ซื้อมาแล้วเนาะไอ้เหี้ย ก็เดี๋ยวจะให้พวกเพื่อนๆหนุ่มๆเขาทำระบบนะครับ ถ้าเกิดว่าผลตอบรับมันแจ๋วๆนะครับผม ก็เดี๋ยวไปมันต่อดีกว่าเย็ดแม่ ก็แล้วก็อย่างสุดท้ายนะ ใครที่เสนอมาเป็นคนทำคลิปให้ผมก็เสนอได้นะครับ ก็ตอนนี้รายได้ผมไม่มีเหี้ยอะไรให้หรอกนะครับ แต่ว่าถ้าหลังเซิร์ฟเปิดเนี่ย ผมมั่นใจเลยว่ายังไงผลตอบรับมาก็น่าจะเอาเรื่องเป็นแจ๋วเป็นจี๊ดอยู่นะครับ ก็ รายได้รอรับได้เลยนะครับ ผมพูดจริงๆผม แน่นอนอยู่แล้ว ผมเอาเงินผมไม่ทำเหี้ยครับ ซื้อบุหรี่ดูอย่างเดียวจริงๆ ใครที่อยากจะเสนอตัวก็มาคอมเมนต์หรือว่าทักในแชทส่วนตัวได้เลยครับ ผมแปะเฟซเอาไว้ในใต้คลิปแล้วนะครับ ก็อาจจะมีมาจัดการให้เล่น กันนะครับเป็น
One to the neck, get little bruv hickeys.
แนว semi roleplay
Run away, do 'em like Ricky.
นะ
Run shit down, better run away quickly. Tap in when I'm in your city. I'm the top boy, tell him get up with me. Yeah, anywhere, any day.